สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ คลิปพิเศษค่ะ ห้า ราศีดวงเฮงมีลุ้นรับโชคใหญ่นะคะ งวด หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ นะเรามาเจอกันเดือนละสองครั้งนะคะ งวด หนึ่ง เมษายนนี้ ห้า ราศีที่แม่หมอจัดลำดับมานะคะ จะมีราศีไหนบ้างเราต้องมาลุ้นกันนะคะ ดูกันเป็นแนวทางหรือจะดูกันสนุกสนุกดูกันเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะ ท้ายคลิปนะคะก็ยังมีเลขเด็ดหรือเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะนำมาฝากกันด้วยนะคะก็รอรับชมกันนะคะ เรามาเริ่มที่อันดับที่ห้าค่ะ อันดับที่ห้านะคะ ได้แก่ราศีตุลนะคะ ราศีตุลนะงวดหนึ่งเมษายนนี้ก็นะดวงเฮงไปอยู่อันดับห้านะคะ เลขนำโชคของคุณนะคะ เลขที่เข้ากับดวงนะเลขที่จะเสริมดวงโชคลาภของคุณงวดนี้นะเป็นเลขที่เกี่ยวกับความสูญเสียนะคะนะ ถ้าใครที่คนใกล้ชิดหรือว่าอาจจะไม่ใช่คนใกล้ชิดแต่ว่าเป็นข่าวคราวในเรื่องของความสูญเสียนะคะ การเสียชีวิตนะคะ หรือบางทีเราไปงานสีดำอะไรแบบนี้นะคะ เราเราลองเลือกดูเลขที่เราชอบก็ได้นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นข่าวคราวทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะยังไงก็ตามแต่ก็ต้องเลือกเลขเกี่ยวกับแบบเรื่องราวประมาณนี้เกี่ยวกับความสูญเสียนะคะลอตเตอรี่ซื้อจากคนขายผู้หญิงนะคะนะผู้หญิงที่ ต้องบอกว่าอาจจะดูดูเป็นผู้หญิงที่เงียบๆนะคะหน้าขรึมๆไม่ใช่ผู้หญิงที่ขายของเก่งไม่ใช่คนยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ใช่คนพูดเพราะแต่จะออกออกจะเป็นแนวคนพูดน้อยแล้วหน้านิ่งๆหน่อยนะคะ <laughs> คือออกออกแนวแบบอาจจะเหี้ยมๆไปนิดนึงนะอะลองดูนะคะพูดไม่เพราะหรอกแต่ว่าแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะเสริมดวงโชคลาภให้เราเราก็ต้องซื้อกับเขานะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ นะซื้อลอตเตอรี่ใกล้บ้านนะคะเอาแบบว่าไม่ใช่ว่าเดินทางไปทำงานแล้วไปซื้อนะซื้อแถวๆคือเดินออกจากบ้านแป๊บๆแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะคะประมาณนี้เนาะนะแล้วก็นะบางท่านถ้าสมมุติว่าคนใกล้ชิดนะคะคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะคุณอาจจะอาศัยดวงแฟนคุณก็ได้นะก็ลองพิจารณาดูนะคะ นะก็การเสริมดวงก็ประมาณนี้แหละสำหรับชาวราศีตุลค่ะอยู่อันดับที่ห้า ต่อไปอันดับที่สี่ได้แก่ราศีกันนะคะก็ติดติดกันเลยนะคะอันดับสี่ราศีกันต้องบอกว่านะงวดนี้นะคะนะเลขเด็ดๆเลขนำโชคของคุณขอเน้นที่เลขออนไลน์หรือนะเลขที่เกี่ยวกับ ที่ทำงานออฟฟิศนะคะคือบางท่านไปทำงานออฟฟิศแบบนี้นะคะอยู่อาคารเลขที่เท่าไหร่นะห้องเลขที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะคือเลขที่เกี่ยวกับตามอาคารสำนักงานนะคะหรือบางท่านถ้าต้องไปติดต่อราชการนะคะถ้าเราไปติดต่อราชการมีเรื่องของเอกสารนะคะอ่านเลขอะไรนะที่อยู่ในเอกสารซึ่งมันเป็นเอกสารสำคัญคือบางทีลางสังหรณ์ของคุณมันก็จะบอกอะว่าเออเออเลขนี้แหละประมาณนี้นะคะนะหรือว่าอาจจะ เลขเด่นๆทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะยิ่งถ้าสมมติว่าอ่ะนะเลขจากเอกสารที่คุณเลือกแล้วแล้วไปพ้องกับเลขเด่นทางออนไลน์นี่จะยิ่งแบบว่าเออยิ่งสร้างความมั่นใจนะคะสำหรับชาวราศีกันเราเลือกประมาณนี้ก็แล้วกันค่ะ ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชายนะคะนะผิวขาวนะ อาจจะวัยกลางคนหน่อยนะคะอายุสามสิบห้าขึ้นไปนะคะสามสิบห้า สี่สิบประมาณเนี้ยนะคะวัยกลางคน ผิวขาวนะคะอาจจะท้วมๆหน่อยนะดูเป็นคนพูดเพราะใจดีแต่งตัวดีดูแบบว่าดูสำอางหน่อยนะยิ่งดีนะคะแต่แต่ไม่ใช่แบบว่าชายหนุ่มเนาะเป็นวัยกลางคนหน่อย นะผู้ชายคนนี้ก็จะเสริมดวงโชคลาภให้คุณนะคะก็เฮงๆนะคะชาวราศีกันค่ะ ต่อไปอันดับที่สามได้แก่ราศีเมษค่ะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะงวดนี้ต้องบอกว่า เอ่อ เลขเด็ดๆของคุณเนี่ยจะมาจากการที่มีคนมาเล่าให้ฟังมีคนนำเลขมาบอกเราไม่ได้ไปหาเองนะคะไม่ได้ไปหาเองนะบางทีเราไปทำงานอ่ะเพื่อนร่วมงานเข้าไปหามานะไปได้จากตรงนู้นตรงนี้นะคะนะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคนในครอบครัวอาจจะไปเที่ยวหรือเขาได้เลขเด็ดๆมามาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ได้เช่นเดียวกัน นะหรืออาศัยดวงของคนในครอบครัวก็ได้ถ้าครอบครัวคุณนะคะคือพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ดวงดีๆอ่ะนะจะมีคนในครอบครัวคนหนึ่งที่ดวงดีกว่าคนอื่นนะคะยิ่งคนที่ดวงดีกว่าคุณคุณก็ต้องอาศัยดวงเขาอ่ะเขาซื้อเลขไหนอ่ะตามเขาหน่อยประมาณนี้นะคะนะหรือว่าเราอาจจะต้องเอ่อเชื่อในลางสังหรณ์ของเราเองด้วยก็ดีนะคะคือลางสังหรณ์คุณจะบอกว่า เนี่ยแหละมาแน่นอนนะคะนะลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้หญิงนะคะนะผู้หญิง สวยนะสวยไว้ก่อนนะคะสวยขาวอวบนะออกแนวนั้นนะคะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ดูอ่อนโยนดูน่าทนุถนอมนะคะก็ ถ้าเป็นร้านขายลอตเตอรี่นะคะคือบางทีคนขายผู้หญิงเยอะไงคนขายผู้หญิงเยอะแล้วคนขายลักษณะนี้มีเยอะเราจะเลือกตรงไหน ถ้าสมมุติว่าเขาเขาขายอยู่แถวที่ทำงานเราอ่ะเออจะยิ่งดียิ่งยิ่งเสริมดวงนะคะอันนี้ก็ แม่หมอ พูดตามหน้าไพ่ให้ฟังนะคะก็ให้คุณได้ได้นำไปปรับนะคะไปไปประกอบการพิจารณาว่าเอ๊ะนะฉันจะซื้อจากตรงไหนอย่างไรนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะก็เฮงๆนะคะอันดับสามก็ดีนะ ต่อไปอันดับที่สองนะคะราศีมีนค่ะอันดับที่สอง ราศีมีนงวดนี้เด่นในเรื่องของการอธิษฐานจิตค่ะ นะคือเด่นในเรื่องการอธิษฐานจิตคือนะคะ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ขอพร ขอพรเดิมซ้ำๆอยากได้รางวัลไหนอยากได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะนะขอพรพรเดิมเลยซ้ำๆซ้ำๆทุกวันทุกวันนะคะมีโอกาสที่คุณจะสมหวังได้ในสิ่งที่คุณขอนะคะอันนี้ก็คือนี่คือการเด่นในเรื่องของการอธิษฐานจิตขอพรนะคะ นะลอตเตอรี่นะคะอาจจะ ซื้อจากคนขายผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็อ่ะโอเคละอ่ะเขาตั้งร้านอยู่แถวไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเจอคนขายที่แบบว่าเออมีหนวดมีเคราหน่อยเนี่ยจะเข้าเลยนะจะเข้ากับดวงเข้าจากหน้าไพ่ที่แนะนำเลยนะคะลองดูนะหรือถ้าเป็นคนขายผู้หญิงนะอยากให้เป็นคนขายผู้หญิงที่เอ่อเราอาจจะเจอช่วงที่เราไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะอันนี้จะเด่นหน่อยหรือเป็นผู้หญิงที่เขาที่เขาเดินขายตะเวนขายอะค่ะนะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยต้องต้องมีขายเป็นหลักแหล่งนะคะตั้งร้านขายเนาะแต่ถ้าเป็นคนขายผู้หญิงเนี่ยนะเขาเขาไม่ได้อยู่อยู่กับที่ไม่ได้อยู่เป็นที่นะคะบางทีเดินขายเล่ขายประมาณนี้นะก็จะช่วยเสริมดวงให้คุณนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งราศีสิงห์ต้องบอกว่าราศีสิงห์นะคะไพ่ออกมาชัดเจนว่าคุณอยู่อันดับหนึ่งนะคะนะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะมีลาภลอยนะคะนะเอ่อ เอ่อเลขเด็ดๆของคุณนะคะอาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับแฟนกับคนรักนะคะหรือบางท่านก็อาศัยดวงคนรักถ้าสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่นะคะเราอาศัยดวงคนรักได้หรือว่านะคุณจะเลือกเองคุณจะซื้อเองคือบางบางท่านก็บอกว่าเออแฟนเราก็ดวงไม่ดีเท่าเราด้วยซ้ำเราก็ซื้อเลขที่เกี่ยวกับแฟนนะคะนะหรือเกี่ยวกับความรักของเรานะคะอาจจะเป็นวันเกิดแฟนอายุแฟนปีเกิดนะหรือว่าวันครบรอบของเรานะคะวันที่เราเจอกันวันบอกรักอะไรแบบนี้นะคะคุณคุณจะรู้เองว่าว่าเลขไหนนะคะคือคือดวงดีอยู่แล้วก็เฮงเนาะนะแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชายนะคะนะผู้ชายที่ต้องบอกว่าคือบางทีอาจจะมีหลายๆร้านอยู่ติดๆกัน เลือกคนขายผู้ชายที่ ร้านเขาไม่ค่อยมีคนซื้อ อยู่เงียบๆคนไม่คึกคักเหมือนกับนั่งเหงาอยู่อ่ะเออคนขายที่นั่งเหงาอยู่เนี้ยแหละเลยอุดหนุนเขาเลยนะคะผู้ชายคนนี้แหละจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณได้นะคะยังไงก็ต้องบอกว่าเฮงมากๆนะคะชาวราศีสิงห์นะมีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตเลยทีเดียว ทีนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะนะเลขเด็ดหรือเลขนำโชคจากหน้าไพ่ที่แม่หมอนำมาฝากกันนะคะให้คุณนำไปพิจารณาว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะคะไปนำไปพิจารณาให้เข้ากับดวงเราเนาะนะเลขมีสามตัวเลขนะคะได้แก่ เลขสี่ เลขสองและเลขห้าค่ะสี่ สอง ห้านะคะจากหน้าไพ่ที่นำมาฝากกัน ยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะเฮงเฮงรวยรวยรับทรัพย์ก้อนโตกันทั่วหน้านะคะหนึ่งเมษายนนี้ค่ะโอกาสหน้านะคะมาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ